สวัสดีครับ MODSLEEPY ครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับเกม Bus Simulator Ultimate เช่นเคยครับ ก็ ถ้าขาย company ไปนะครับ จะเป็นอย่างไรนะ ถ้าเราขายบริษัท เดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบครับ ไปที่ Career เหมือนเดิม อันดับแรกเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ข้อมูลของ Company ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างกดไปที่ Company ครับ ก็อันนี้พี่ไปจำลองอีกเครื่องหนึ่งมานะครับ โดยให้มีรถ2คันเรายังไม่มีผู้จ้างนะ เขาเรียกอะไร คนขับรถนะครับ มีเงิน income มาเท่าไหร่ ใช้จ่ายไปเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่เงินเราเหลืออยู่ 5.2K ก็คือ 5,200 นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรถนะครับ ไปที่ garage แล้วก็มาที่โชว์นะฮะ รถของเรามีทั้งหมด 2 คันนะคะ ของพี่เองนะมี 2 คันนะครับ ไปทำการซื้อมาเพิ่ม 1 คันละ เพื่อเห็นข้อแตกต่าง โอเค นี้เราจะกลับไปที่นี่นะฮะ แล้วกดไปที่ Company ครับ ทีนี้เราจะเข้าขั้นตอนการทำการขาย Company แล้วให้เรากดไปที่ Sell Company ครับ ปุ่มแดง มันจะสรุปมาเลยว่ามูลค่า เงินบริษัทของเราตอนนี้เรามีอยู่ 5,200 บาทนะครับนะคิดเป็นเงินบาทเลยละกัน แล้วก็ด้านขวามือนะเป็นมูลค่าของรถของเราจะได้อยู่ที่ 26,300 นะครับ ซึ่งได้น้อยมากๆเลย ถ้าเทียบกับที่ว่าเราส่งรถไปตลาดเราอาจจะได้เงินเยอะกว่าอีกใช่ไหม <laughs> โอเค ด้านล่างค่ะเป็นคำอธิบายนะครับ If you sell your company ถ้าคุณ ขายบริษัทของคุณนะครับ คุณต้องการ need to start game from beginning ก็คือเหมือนจะเริ่มเกมใหม่นะ Company value will be add to your money ก็คือเหมือนเงินทุกอย่างนะครับ จะไปรวมใหม่หมดเลยให้เรา ก็คือยอดเงิน company กับยอดเงินรถนะครับ มันจะทำการรวมยอดกันและก็ ล้างข้อมูลทิ้งหมดเลย จะเป็นบริษัทใหม่ แต่ว่าเงินตัวนี้จะถูกยกยอดไปบริษัทใหม่นะครับ อย่างเช่นพี่ไป พี่กด accept นะครับ พี่กดตกลงไปแล้ว มันก็จะทำการขายบริษัทเราทิ้งทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการกด accept ให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันเลย กดมาบเข้าไป ตอนนี้ระบบกำลังทำนู่นนั่นนี่ให้นะครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นก่อนว่ามันจะให้ทำอะไรต่อ กด continue ครับ มาแล้ว มันเป็นแบบนี้เลยนะ เหมือนเราเข้าเกมมาใหม่เลยนะ เราก็จะตั้งชื่อว่าซั่นโอ้ย ตั้งชื่อใหม่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่เลข2ไปแล้วกันให้มันดูแตกต่างจากอันเมื่อกี้ เมื่อกี้เราทำเป็นแบบธรรมดาเข้ามานะ โอเค เราตั้งชื่อเสร็จแล้วทีนี้ เปลี่ยนอวตารหน่อยก็ดีนะ เปลี่ยนสักนิดนึงนะ เปลี่ยนบริษัทนะ ขายบริษัททิ้งไง เราก็ต้องเปลี่ยน โลโก้กับอันนี้ใหม่กด create ฮะ แล้วก็กด start เกมหน้าตาสาวสวยผมสั้นคนนี้ โอเคฮะ เรากดไปที่ career ครับ ปิดไปก่อนนะนี่ อย่าไปกดนะ เดี๋ยวรันซื้อนะฮะ โอเคฮะ ทีนี้มันก็เห็นไหมฮะ ยอดเงินของเราจะถูกยกยอดมานะคะ เป็น 3.1 เอ้ย 31.5 แต่ว่าเหรียญ 91 เท่าเดิมใช่ไหม แต่เงินอาจจะถูกยุบแล้วรวมกลับมาเป็นก้อนของเงินของบริษัท นะ แบบนี้ เดี๋ยวพาไปดูฮะ รถก็หายไปเพราะว่า มันมูลค่ารถของเราเมื่อกี้นะถูกขายไป อันนี้มันน่าจะเป็นเงินฟรีใช่ปะไอ้รถฟรีใช่ไหมครับ น่าจะไม่มีอะไรอยู่แล้ว แสดงว่าเมื่อกี้มันน่าจะขายรถคันที่พี่ซื้อมาเพิ่มคันนึงนะ ไอ้ที่ 26,000 เนี่ย โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปที่บริษัทครับ ก็มันจะบอกว่า remaining ตัว money ก็คือเงินบริษัทของเราตอนนี้เหลืออยู่ 31,500 นะครับ ส่วนไอตัว income เรายังไม่มี เพราะว่าเราขายบริษัทละ ตอนนี้เป็นบริษัทใหม่นะครับ โอเคนะ รถของเราก็จะเหลือแค่คันเริ่มต้นที่มันให้มาฟรีอยู่แล้วใช่ไหม นี่ก็คือผลลัพธ์ของการขาย company กับขายพวก ตัวนี้นะ สรุปก็คือการขาย company ก็เหมือนเรา ขาย company เดิม ซึ่งสมมติเงินเราเหลืออยู่ 5,000 เมื่อกี้ใช่ไหม แล้วเราขายมันจะมีเงินของ company ต่างหากกับเงินที่เป็นรถต่างหาก ซึ่งถ้าบอกว่าจะเล่นใหม่ มันก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะสำหรับพี่ก็เอารถไปขายมือสองก็ได้ใช่ไหม เพราะว่าเหรียญก็อยู่เท่าเดิมแต่พี่ไม่แน่ใจเรื่อง ranking นี่น่าจะเป็นในพวกของ เล่นออนไลน์หรือเปล่า ซึ่งตอนนั้นพี่ไม่มั่นใจว่า ถ้าเกิดเราขาย company ไปแล้วไอตัว ranking ของเรามีผลหรือเปล่าตรงนั้นพี่ไม่สามารถตอบได้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่ให้ข้อมูลเบื้องต้นเป็นประมาณนี้ไปก่อนที่น้องเขาบอกว่าอะไรนะ ขาย company รถหายไหมสรุปก็คือรถหายครับ รถหาย โดยมันเอารถของเราเนี่ย ไปทำเป็นมูลค่าขายแบบ fix ราคาตัวเลยเมื่อกี้บอกว่า 26,000 จุดเท่าไหร่พี่จำตัวยอดข้างหลังไม่ได้ แต่ถ้าเราไปปล่อยทอดขายตลาดมือสองแล้วอาจจะได้เยอะกว่านั้นก็ได้นะ เพราะว่า ในระหว่างที่ เราขายนั้นน่ะเราก็จะมีตั้ง ตั้งขายอยู่แต่ถ้าเราตั้งเกินเราก็ขายไม่ได้นะแต่มันจะมีแบบว่าคนมาประมูลแล้วอาจจะได้เยอะกว่าที่เราขายบริษัทไปก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากรีเงินมาใหม่นะเพราะว่าเงินบริษัทก็ยังมีเท่าเดิมอยู่ที่พี่ดูเมื่อกี้ก็ไม่ได้เห็นมีต่างอะไรกันมากนะครับก็ สำหรับใครที่จะขายคอมพานีก็มาดูคลิปนี้ประกอบได้เลยนะคะเพื่อเป็นการตัดสินใจสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่เป็นคลิปอะไรกันนั้นมารอรับชมได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า